50กับจงไว้นี่หาก้อนพ่อ
เนี่ยครับผมนี่คือ กองไว้บัดนี้เอารถมาใส่เอานะครับมื้อนั้นอาร์ตไว้แล้วก็เอารถมาใส่เอาครับผมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแล้วครับผมเอา เบิ่งบรรยากาศครับผม อีสานบ้านเฮานะครับ บ่ได้แห้งแล้งนะครับผมเฮ็ดข้าวก็ได้ข้าวเด้อเดี๋ยวว่า ครับผม ครับผม นะครับผมกอง นะครับ
10 กว่าก้อนนึงไหมพี่
ครับผมเพิ่นก็ใส่รถไถนาเนาะครับมาขนเอานะครับผมกองอะไรหลายๆก็ใส่รถใหญ่นะครับผมนี่ฮะเบิ่งไปตามภาพเลยนะครับบรรยากาศโอ้สุดยอดดี
จงไม่หาก้อนนึง
ครับ
ที่หานี่ต้องไว้นี่หาก้อน
ครับชีวิตนะครับผมมัน
เป็น50
อีสานบ้านนาเฮานะครับชีวิต ทุ่งลูกทุ่งนะครับผมอัดเฟืองไว้ให้งัวให้ควายนะครับผมนะฮะตกค่ำตกแลงมากก็มีจิบกับน้ำ
พอแล้ว
ชากันเนาะครับผมนี่ครับผม เอาไปกองไว้จังใดบัดที่นี่
ไปเฮ็ดเขาไว้มุ่งไว้แล้วมันจังแมงบ่เน่าจังว่าจังได้กิ้นโดน
โอ เตี้ย
แอน
โอ้วางสั่นล่ะเตี้ย ย่ำน่ะ สีเขาแล้วก็มาอัดไว้จังซี่เลยเตี้ย
อัดไว้ไอ้ง่วยคุ้ยกิน
โอ้
ไปปลูกเห็ดฟางเห็ดเฟืองก็ได้
นี่นะครับผมนี่ครับผม
ปลูกเห็ดเฟืองเห็ดฟาง
ไปเฮ็ดหยังได้แน่ก่อ ไปเฮ็ดหยังได้แน่ก่อ
เลี้ยงใส่ให้งัวให้ควายกิน ไปปลูกเห็ดเฟืองเห็ดฟางก็ได้
โอ้แสดงว่าอันที่ซุ่มเขาเจ้ามา ซื้อไปเพาะเห็ดเฟืองเนี่ยเอาจังซี่ติแม่นบ่
งาน
โอ้มาหาซื้อน้ำเฮานี่ล่ะติ
งานครับ
โอ้ครับผมครับผมเนาะ
เราไปปลูกเห็ดเฟืองเห็ดฟางเขาเจ้าก็เฟืองนี่ละ
ครับผมเป็นความรู้อีกแบบนึงเนาะครับผมนี่เอาบาดที่นี่
เฟืองก้อนนี่ละไปอัด
สารบ้านเฮานี่นี่นี่
บ่สามารถข้าวเทตกของเที่ยงแล้วมันต้อง
นี่ครับผม เจ๊โอ้ <laughs> นี่นะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายนะครับเด้อพอดีมียาย
ย้ายพัด
เพิ่นมา
มาปัด
พัดเอาเขาเอา นี่ครับผม ยายเรากำลังก้มเนาะครับผมเบิ่งเนี่ย เบิ่งสิถามเรายายเฮ็ดหยังได้ยาย
ฟัดเขา
ฮะ
ฟัดเขา
เฮ้ยฟัดเขาอย่าว่าต่อเอามัน นี่นะครับผมนี่เขาเม็ดเขามันก็สิเป็นจังซี่ยายแล้วก็มาขวดไปฟัดเอาแล้วครับผม นี่นะครับผมนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิธีฟัดเด้อครับเด้อ โอ้นี่ติยาย เอาจังซี่เตี่ย โอ
ก็ฮอนตัวออก
้ อันนี้คือเขาเจ้าอันสีแล้วแม่นบ่ยายมันเป็นฟางเป็นอิหยังจังซี่แหละแม่นบ่ โอ้แล้วเขาก็มาใส่กระด้งนะครับผมก็เป็น เนี่ยครับผมเวลาเบิ่งหันนี่เพิ่นหอบใส่ได้หลายครับผมนี่ฟัดออกแล้วนี่ครับผม
ได้เท่านี้
ก็สิได้เป็นเม็ดนี่ได้ครับเป็นเม็ด งามๆสวยๆคือจังเขาดีๆของเฮานี่แหละครับผมตอนที่เพิ่นบ่ทันได้ฟัดก็คือจังตามคลิปเนาะครับที่ผ่านมา หอบใส่หลายๆครับผมแต่ว่าฟัดออกมาแล้วก็สิได้เนี่ยครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าดีเนาะครับแม่นบ่ยายเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะยายเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ่เฮาฟัดเอาซื่อฮะ
ให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวจังเบิ่ง เนี่ยครับผมเพิ่นก็สิได้จังซี่ยายเอาไปใส่บัดนี้นี่
นี่เลย
โอ้พี่ครับผมเอาผมสิพามาเบิ่งเนาะครับผมนี่ นี่ครับผมเบิ่งแน่พุ่นน่ะโอ้ใกล้สิได้พบ
สีกินมาที่
ใกล้สิได้พ่อนี่แล้วครับบัดที่นี่เบิ่งแน่โอ้เพิ่นมาฮอนเอาเนี่ยได้บักหลายนึงเนาะครับผมเนี่ยเอา เนี่ย สำหรับ ผู้ใดที่บ่รู้เนาะครับผมเนาะ
ทอดแล้วบ่ทอดแล้วมัน
เดี๋ยว
ทอดนี่เดี๋ยวทอดนี้เดี๋ยวเรียกเนี่ยมื้อน่ะ มื้อสิไปทอดดอกมื้อสิไปทอดนี่
มันกินน้ำไปยาย กินคืน
ไปอีกเพิ่น เบิดวะ เบิดอยู่แต่ว่าเอาขึ้นเพิ่น
โลกปานเราต่อเพียง ดินห้า
โอ้ยจักอีหยังกินเตรียมว่า บ่ดีเนาะเพียง ดีนะ
เนาะ
อันนี้ขวด
มันถอนขึ้นเลยยาย
อันไทย อันไทยวะ อันไทยวะที่ถึงพวกนี้
โอ้ยเอาขึ้นเกิน
ว่าถึงว่าถึงภาพอยู่นี่ไหม
โอ้
เต็มไทยนี่
การสิบ่ครับ
เอาฟ้องโซ่เพิ่นฟ้องโซ่อย่าไปไหนวะนะ
ก็โซ
อันนั้น
เจ้าห้อยข้างของเขาว่ะ
อันนั้นแม่นอันนั้น
ยายยังยายจัด
หัวเอียน
พี่จัน เนี่ยเขาคว้างบ่ เดี๋ยวยินบ่ ถ้าบ่ว่าดอกว่าผมก็ไปว่าถามไปนี่ก่อนคันพี่เอาให้พี่นี่แล้วเบาอยู่ คันว่ามือถึงเราอัดของในบ้านก่อนเลยเนาะ
นี่
เอาไปทวงของสามคุณ
ลงเหยียบนี่
เออ
ละ ได้พอสอบว่ามีไงแต่ละมื้อ ไปด้านไหนเนี่ย
อ้าวคนไปใกล้แล้วแล้ว
สองก้อน คนละไม้คนละมือ
เที่ยอยู่หัน มันได้หลายเป็นสอบใหญ่สอบ
มีก้อนหัวก้อนย่ายเขากล้อง นี่มือกล้องไทยอยู่
เอาอย่างเดียวซ้ำนี่
พาเขามาเบิ่งยายเนาะครับผม
มันคือเศร้าออกดียาย คือว่าฟาดโลด
เอาออกแล้วก่อนตัวเพียงออกแล้วก่อนตัวมัน
พี่
คน ต้องหลาย
โอ้มันเน็ตตรงกับนี่ตัวนี้เนาะ
นี่จ้ะ
ได้มือละถังก็ดีแล้ว
ในมือถ้าถังสีก็ว่าแล้ว
โอ้ยคือเก่าตรงเสียว่าเพียงมันก็ได้ใส่
เบิดแล้ว
ไม่ได้
เฮ้ยยายนี่ว่าปัดโอ้ก็เม็ดงามดีตัวนี้เขา
บ่ทันหลอนกันไหนดิ
เออ
พัดคนรวดตลาด
เอาสิพัดอีกสม
ท่านปัดอีกอยู่
โอเคยังมาเข้าถุงเสียพุ่นว่ะ ไม่กุ้ง เอาสิมาอัดบ่ได้ล่ะ
มือ
มืออื่นสิ
แล้วว่ามือขึ้นแล้วว่ามือฮื้อไหม ติดคิวเขาเจ้าว่าเจ้าไม่บอกควานมันมา ก็สิเป็นมืออื่นกว่า
สิมืออื่นก็สิพอดีมือกล้องเฮาก็สิได้บอกมือกล้องไว้พร้อม
อยู่ในบ้านกวาง
ยาย
คุยให้ยายหัวใช่
หัวใส่กล้องอยู่ว่ากันน่ะ <laughs> อยู่ว่ากันน่ะ เดี๋ยวครับเพิ่นก็เศร้าไป ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะครับผมเนาะอยู่ น้ำมันนอกขอกหน้าเนาะครับเนาะชีวิต บ่ได้หรูหราเนาะครับผมบ่ได้กินพิซซ่าเนาะครับผมบ่ได้กินชาบู นะครับผมนี่แหละครับผม
หัวมวนก็สิว่า
นี่ว่านี่ยายเสียงหัวมาแล้ว เออ ครับผมยายพันธุ์เนาะครับผมเนาะ ยายพันธุ์นะครับผม
เอา
ไปที่นี่
ลงเพียงสวัสดิ์
เอาลงเพียงอีกเด้อ
ถ้าตอนล่วงว่าดิ
นี่นะครับผมเพิ่นขนมาบางหันเพิ่นก็เอามาเป็นกองไว้จังซี่ กองไว้จังซี่ กองไว้ท่านี่ ให้งัวเขาเจ้าเลี้ยงงัวนี่กองไว้ท่าให้งัวเขาเจ้าเนาะครับผมโอ้ นี่ ครับผมเขามีหยังหลาย นี่ครับผมขนเขามาบางหันเขามาเฮ็ดเป็นกอง โอ้กองใหญ่ครับประมาณ 200-300 ก้อนเนาะครับนี่ อยู่นี่ โอ้ พากันลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ลงเรียบร้อยรถก็ได้ถอยออกแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไว้ให้งัวเพิ่นเนาะครับลงโอ้มาตรฐานมาตรฐาน นะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งฮอดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องของผมสุธีเฮฮาพากินพาเที่ยวนะครับผมเนาะปุ่มแดงๆอยู่ฝั่งขวามือข้างล่างนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปที่เดียวนะครับผมจิ้มที่เดียวนะครับผมเนาะโอเคนะครับผม ครับผมโอ้ เห็นกองเฟืองแล้วกินฮอดบรรยากาศนะครับเนาะ โจ๊ะๆนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สำบายดีสำบายดีครับผมสวัสดีครับ